สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาแก้ไขนะครับรถ Mazda2 นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับเป็นรุ่นบิดสตาร์ทแบบนี้นะครับ กุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำนะครับกดล็อก กดเปิดทำงานปกติทุกอย่างนะครับแต่ว่าปัญหารถคันนี้นะครับ บิดไปที่เตาแก๊ส เพื่อจะสตาร์ทนะครับ มีไฟรูปแม่กุญแจนะครับรูปรถกระพริบบนกลางจอไมล์นะครับแล้วก็ไฟโฮกระพริบแบบนี้นะครับ เวลาสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวทำการรื้อซ่อมหาสาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรระบบไหนมีปัญหานะครับ ครับหลังจากใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์หาสาเหตุนะครับก็มีโค้ดที่มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับโค้ดสีแดงขึ้น เต็มจอเลยนะครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทำการแก้ไขระบบไฟนะครับแล้วก็แก้ไขระบบ immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการเช็คโค้ดลบโค้ดลงทะเบียนทุกระบบกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีโค้ดแล้วนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกใช้งานได้ปกตินะครับกดล็อก กดเปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบนะครับ บิดสตาร์ทครับ เรียบร้อยนะครับสตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เร่งทดสอบเร่งนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอาการเร่งไม่ออกก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Mazda2 นะครับบิดสตาร์ทเงียบนะครับมีไฟรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบ บนกลางจอเรือนไมล์มีไฟโฮกระพริบนะครับมุมจอด้านขวานะครับสามารถแก้ไขได้นะครับ 082-616-6655 นะครับระบบไฟระบบอีโมระบบกุญแจนะครับเรียกใช้บริการได้ครับ